เดี๋ยววันนี้พามาดูสต็อกมหินทราครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ เนี่ยครับกลัวจะไม่มีขายใช่ไหมครับ กลัวจะไม่มีส่งไม่ต้องกลัวครับนี่ครับสต็อกไว้เยอะมากครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ 21 แรงม้าเข้าร่องอ้อย ตัวเล็กสุดนะครับ ก็ 36 40 งานนาครับ 50 งานอเนกประสงค์ 50 ตู้แอร์ก็มาแล้วนะครับผม แล้วก็ลามไปถึง 65 75 อะไรวะ 102 110 เพียบนะครับ มาดูกันนะครับ สต็อกไว้เยอะมากครับ ประมาณ 200ถึง300 คันนะครับ ที่จริงก็จะตามมาอีกประมาณ 200 คันครับนะครับ ส่วนด้านหลังนู้นนะครับ ข้างในเนี่ยครับ อะไรครับเนี่ยครับ อะไรเนี่ยสองแถวเนี่ยเป็นของเราครับสองแถวนี่เป็นของเราแล้วก็กองอยู่ข้างในก็มีอีกนะครับ ยังไม่ได้จัดเรียงครับเนี่ยครับรุ่นนี้น่าสนใจมากเลย ตัวนี้102แรงม้าครับ1,350,000ตัวนี้102แรงม้ารุ่น 76-105B นะครับ มาดูตัวนี้กัน ตัวนี้110แรงม้าครับ 86-110P ครับ ตัวนี้2 ล้านทอนหมื่นครับ เดี๋ยวจัดให้ราคาพิเศษครับ นี่ครับ ถ้าไม่เอาด้านหน้านี่ก็ลดไปอีกนะครับ นี่ครับสต็อกไปเยอะแยะมากครับ เดี๋ยวว่างๆจะขึ้นไปขับไปรีวิวไอ้ตัวนี้ให้ดูครับนะครับ ตัวนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับ เอารอชมคลิปเต็มกันครับ